สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็มาดูเบ็ดที่ปักไว้ครับ มีผลงานแล้วครับผม แต้มแรกครับ เช้านี้ ปลาดุกครับปลาดุก คันโยกเลยครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ใสสวยครับใสสวย ปลาดุกนาครับผม โอเคครับปลดก่อนครับผม เอาเลยครับ <coughs> เป็นบ่อกลางป่าครับ หากับข้าวไว้กินเย็น ไว้กินต่อต่อไปนะ โอ้ นี่พันเลยครับ นี่พันกอหญ้าเลย อยู่เปล่า น่าจะหลุดแล้วมั้ง หลุดครับผม ไม่เป็นไรครับ แต้มที่สองครับ ตายเลยครับผม พันไม้ สวยยังใหญ่ครับ สรุปครับผมเช้านี้ก็ได้สองแต้มนะ เดี๋ยวไปสรุปยอดที่บ้านครับ ตอนเช้าได้สองแต้ม เมื่อวานตอนเย็นครับก็ได้ พอสมควรครับผมฝนตกด้วย เมื่อคืนก็ไม่ได้มาเยือนครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชม ไปเจอกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ